การตัดภาพออกจากพื้นหลังเนี่ยเหมาะสำหรับที่เราจะนำไป ใช้ ในการทำ เอกสารทำแผ่นพับหรือทำโปสเตอร์หรือทำ หน้าปกผลงาน ต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายนะครับ ซึ่งผมเองก็ ทดลองใช้มาแล้วแหละ นะ เชื่อว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ผมจะ เปิดตัวอย่างให้ดูครับ ตัวอย่างที่ผม ได้ทำไว้แล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้สวยอะไรนะครับ แต่ว่า ก็คือใช้ได้เหมือนกัน นะ เอามาเป็นตัวอย่างได้เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นปกแฟ้ม สะสมผลงานนะครับ เป็นปกแฟ้มสะสมผลงานที่ผมเพิ่งทำขึ้นมานะครับ ก็เลยถือโอกาส อัดคลิปไว้ เอาไว้เผยแพร่สำหรับคนที่ต้องการที่จะทำนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ทำนะครับ ก็วิธีการตัดภาพนะครับ ตัดรูปภาพนะเพื่อที่จะเฉพาะรูปเพื่อที่จะมาทำปกแฟ้มเอกสารรายงานการประเมินต่างๆ หรือว่าท่านใดที่จะทำผลงานประมาณนี้ มันก็สามารถเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ย จะพา ทุกคนทำพร้อมกันนะครับ ง่ายๆนะครับ หรือว่า ทีนี้ วิธีการเตรียมนะครับ เราก็ต้องมีไฟล์รูปภาพก่อน นะครับ ไฟล์รูปภาพเนี่ยต้องขอบอกว่า อยากให้เป็นไฟล์ที่มันมีคุณภาพ นะ มีความคมชัด อาจ อาจจะถ่ายจากกล้องก็ได้นะ กล้องถ่ายรูป สามารถที่จะ เอามาใช้ได้เหมือนกัน ทีนี้วิธีการนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการที่จะเป็นวิธีการเปิดไฟล์ภาพนะครับ อันนี้คือไฟล์ภาพที่ ผมทำมาแล้วนะครับ เตรียมไว้เรียบร้อย ซึ่ง ทุกท่านเนี่ยจะเก็บไฟล์ภาพไว้ที่ไหน ก็เปิดหาครับ อย่างของผมเนี่ยเก็บไว้ที่ ไดรฟ์ E นะครับ ตอนแรกเราก็ไปที่ My Computer หรือว่า This พี ซี นี่แหละครับนะครับ เลือก ไดรฟ์ E พอเลือกแล้วเราก็เปิดหาโฟลเดอร์ นะครับ เปิดหาโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์งานของเรา อย่างของผมเก็บไว้ในโฟลเดอร์ตัวอย่าง วิธีการเปิดง่ายๆนะครับ ก็คือ ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นั้น เราก็จะเจอรูปภาพที่เราต้องการนะครับ เลือกรูปภาพแล้วก็ คลิกที่ปุ่ม Open ด้านล่างก็ได้นะครับเปิดภาพมาแล้ว อันนี้คือภาพที่ผมเนี่ยถ่ายจาก กล้องที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับ รูปภาพก็จะคมชัดดีนะครับ รูปภาพก็จะคมชัดดี ซึ่งสังเกตได้นะครับ เวลา ซูมเข้ามาแล้วเนี่ย รูปภาพก็ยังคงความคมชัด อันนี้ก็คือต้องเลือกรูปนิดนึงนะครับ เวลาที่เราจะเอารูปภาพไปทำงาน หรือทำอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับงานที่เน้นความละเอียดหรืองานคุณภาพ เวลาถ่ายรูปถ่ายอะไรนี่ก็คือถ่ายดีๆนิดนึง ต่อไปนะครับ เราจะเริ่มกันเลย นะ ต่อไปเราจะเริ่มกันเลยโดย สังเกตว่าด้านขวามือของเราเนี่ยจะมี layer layer หนึ่งนะครับที่ชื่อว่า layer background ต่อไปเราจะไปปลดล็อก layer background นี้นะครับโดยวิธีการดับเบิลคลิกที่ layer background นะครับก็ หลังจากดับเบิลคลิกแล้วนะครับให้เรากดโอเคนะครับจาก layer background เนี่ย มันก็จะกลายเป็น layer ที่ศูนย์ทันทีนั่นหมายความว่า layer ศูนย์นี้เราสามารถทำงานได้แล้วซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะมีรูปกุญแจ นะครับที่ล็อกอยู่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับตอนนี้เราสามารถทำได้แล้วนะซึ่งต่อไปเนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการแล้วนะครับสำหรับการตัดซึ่งผมจะตัดเอาเฉพาะตัวผมส่วนพื้นหลังด้านหลังแล้วก็บริเวณด้านนอกด้านข้างเนี่ย ผมจะตัดออกให้หมด นะครับผมจะตัดออกให้หมดอ่ะวิธีแรกนะครับเราจะทำการ ซูมภาพ เข้ามา เราดูที่ซ้ายมือนะครับก็จะมีเครื่องมืออันนึงที่เป็นรูปแว่นขยายนะครับออยู่ด้านซ้ายมืออยู่แถบล่างล่างๆนะครับอยู่แถบล่างๆรูปแว่นขยาย พอเรากดแว่นขยายปุ๊บเราดูด้านบนนะครับใต้แถบเมนูเนี่ย มันจะมีแว่นขยายอยู่สองตัวก็คือแว่นขยายบวกกับแว่นขยายลบบวกก็คือซูมเข้าลบก็คือซูมออกสมมุติว่า ถ้าเราต้องการซูมเข้าเราเลือก ซูมที่มีเครื่องหมายบวกแว่นขยายที่มีเครื่องหมายบวกนะครับไปกดที่รูปภาพ ถ้าเกิดว่า อยากซูมในจุดไหนของรูปภาพเราเอาแว่นขยายเนี่ย ไปวางแล้วก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับคลิกเข้าไปคลิกเข้าไป นะครับ สมมุติว่าเอ๊ะถ้าภาพมันใหญ่ไปเนี่ยเราก็สามารถซูมออกได้ นะครับเราสามารถซูมออกได้โดยเราจะไปทำการเลือกแว่นขยายที่มีเครื่องหมายลบอยู่ก็คือซูมออกนั่นเองนะครับ นะนี่คือการ ซูมทำไมถึงซูมเพราะว่าเราจะสามารถเห็นรูปภาพขอบภาพของส่วนที่เราจะตัดออกได้ชัดเจนนะครับเราจะใช้วิธีการซูม นะซูมเข้ามาใกล้ๆเราจะได้เห็นชัดๆนะครับ ทีนี้เมื่อเราซูมเข้ามาใกล้ๆแล้ว ถูกใจแล้วแหละตอนนี้ เครื่องมือที่ใช้นะครับสังเกตอยู่แถบเครื่องมือแถวที่สามนะครับ นี่อยู่แถบเครื่องมือแถวที่สาม มันมีอยู่ทั้งหมดสาม สามตัวนะครับมีอยู่ทั้งหมดสามตัวสามตัวนี้ จะเลือกยังไงล่ะให้เราเอาเมาส์มากดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้เลยไม่ต้องปล่อยแล้วเครื่องมือก็จะเลื่อนออกมาเองเราสามารถใช้ได้ทั้งสามตัวแต่ว่าตัวที่ดีที่สุดในการตัดรูปภาพก็คือ ตัวตรงกลางนะครับ Polygon Lasso Tool นะชื่อมันคือตัวตรงกลางนะครับพอเราเลือกแล้วนะครับอ่ะตอนนี้ในคลิปผมเนี่ยผมจะตัดจากด้านล่างด้านล่างสุดนะครับจากขอบกางเกง นะเพื่อตัดขึ้นไปข้างบนวิธีการ ง่ายๆนะครับ เราเอาเมาส์เอาเครื่องมือเนี่ยวางด้านนอกก่อนด้านนอกรูปภาพเลย กดหนึ่งครั้ง นะครับเอาเมาส์มาวางด้านนอกกดครั้งลากเส้นกดหนึ่งครั้ง ลากเส้นลากเส้นแล้วก็กดลากเส้นแล้วก็กดพยายามทิ้งระยะ หน่อยก็ดีนะครับเวลาเวลากดเนี่ยทิ้งระยะหน่อยว่าถ้าเรากดกดติดกันเกินไปเนี่ย มันจะกลายเป็นเส้น selection ซึ่ง มันแก้ไขได้ยากนะครับมันจะก็แก้ไขได้ยากทีนี้ วิธีการง่ายๆนะครับก็ให้เราดูที่ ขอบเสื้อขอบกางเกงของเราว่าเราจะตัดส่วนไหนค่อยๆลากไปเรื่อยๆค่อยๆลากไปเรื่อยๆนะครับก็คือ เอ่อเราไม่จำเป็นจะต้อง เอาตามสัดส่วนเสื้อหรือกางเกงหรือในส่วนที่เราจะตัดก็ได้เอาแค่ พอประมาณนะครับอย่างของผมก็ไม่ได้ ตรงตามขอบเท่าไหร่ส่วนไหนพอตัดได้ผมก็ตัดออกเลยนะครับทีนี้ ไปเรื่อยๆครับเราก็ทำไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยพอถึงสักระยะหนึ่งนะครับ นะพอถึงสักระยะหนึ่งเราก็ จะทำการลบแล้วทีนี้ เนี่ยของผมก็ทำมาถึงแค่ประมาณ ช่วงแขนนะครับผมก็ พอตรงนี้ นะ พอแล้วทีนี้เราก็จะลากออกลากออกด้านข้างนะครับเพื่อที่เราจะลบลากลงมาด้านล่างแล้วก็ลากลงมาที่จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นจะดูได้ยังไงครับเมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้หรือว่าเครื่องมือไปชี้แล้วมันจะมีจุดกลมๆเล็กๆนะครับขึ้นมาด้านล่างนั่นแสดงว่า ถึงจุดเริ่มต้นแล้วกดเมาส์หนึ่งครั้ง เราทำการกด delete บนคีย์บอร์ดเลยขั้นตอนต่อมาก็คือทำเช่นเดิมโดยที่วางเครื่องมือไว้ห่างจากตัวหน่อยๆนึง ห่างจากตัวที่เราจะตัดนิดนึงก็พอ นะฮะเอานิดนึงก็พอแล้วเราก็ใช้วิธีเดิมทิ้งระยะสักหน่อยระยะการคลิกสักหน่อยไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆตามสัดส่วนที่เราจะตัดเนี่ย นะ ทีนี้กรณีที่เรากด กดเมาส์นะกรณีที่เรากดเมาส์ติดกันเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น นี่ครับเส้นที่เราเห็นเนี่ยก็คือเส้น selection เนี่ย มันจะตัดเลยมันจะตัดจากจุดปลายมาหาจุดเริ่มต้นเลยทำให้เราก็ไม่สามารถที่จะลบได้นะเราก็ต้องย้อนกลับมาเพื่อที่จะมาลากเส้นใหม่เพื่อที่จะ ทำการตัดรูปภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอ่อต้องขอบอกก่อนนะครับว่าจะต้องใจเย็นๆนะครับแล้วก็มีสมาธิในการตัดรูปภาพนะฮะ นี่เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ทิ้งระยะสักหน่อยทิ้งระยะการกดเมาส์สักหน่อย ก็จะทำให้ งานของเราเนี่ย สวยคมชัดแล้วก็มันก็จะเร็วขึ้นด้วย นะครับอันนี้คือวิธีการ ตัดรูปภาพนะครับอันนี้คือวิธีการตัดรูปภาพซึ่งตอนนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆนะครับลากตามส่วนที่เราเห็นเลย นะครับ วิธีนี้เนี่ยผมขอแนะนำเลยครับว่า มันจะได้รูปภาพมันจะได้ขอบภาพที่ คมชัดอ่านี่ในตัวอย่างก็จะเห็นว่า ถึงเวลาสมควรแล้วนะเราก็ควรจะลบ ออกถ้าเราเอาไปยาวกว่านี้ อาจเกิด อุบัติเหตุเกิดขึ้นมันก็จะทำให้มันเสียหายได้เราก็เสียเวลาในการทำต่อสังเกตว่า เราตัดแล้วเห็นไหม พื้นหลังก็หายไปแล้วนะครับนี่อ่าผมขอข้ามขั้นตอนนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเชื่อว่าทุกท่านก็ น่าจะทำได้แล้วแหละเพราะว่า ใช้เครื่องมืออย่างเดียวไม่ได้ใช้เครื่องเครื่องมือ ที่เยอะอะไรนะครับ โอเค มาถึงขั้นตอนนี้ก็คือเราตัด รูปภาพ พื้นหลังออกจาก รูปภาพที่เราจะเอามาใช้งานแล้วถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เราจะมา ตัดส่วนด้านนอกออกนะครับ ตัดส่วนด้านนอกออกก็คือส่วนที่เราเห็นอยู่เป็นเป็นขอบขอบด้านนอกนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการตัด ออกให้หมดเลยให้เหลือเฉพาะตัวรูปของเราขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละในการตัดรูปภาพนะครับ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ ในการตัดรูปภาพขั้นตอนต่อไปก็คือ จะเป็นขั้นตอนของ บันทึกนะครับมีหลายวิธีเลยนะครับ โดยเริ่มที่ เลือกที่เมนูไฟล์แล้วก็เลือก Save As นะครับทีนี้เราจะเซฟรูปภาพเพื่อที่จะเอาไปใช้งานเลยจะเซฟ แบบไม่มีพื้นหลังนะครับพอเราเซฟธรรมดาเนี่ย เอ่อก็จะเป็นประมาณว่า เป็น JPEG นะรูปภาพทั่วไปก็ก็คือจะมีพอเราเซฟปุ๊บจะมีฉากหลังสีขาวขึ้นมานะแบบนั้นเราใช้ไม่ได้ วิธีการเซฟนะครับเราจะเลือก นามสกุลอ่ะเดี๋ยวมีตัวอย่างนะครับเราจะเลือกนามสกุลไฟล์ที่เป็น พี เอ็น จี เท่านั้นนะครับก็คือไฟล์ที่ไม่มีพื้นหลังนะครับก็จะเป็นไฟล์ที่เราตัดมาแล้วเรียบร้อยก็จะเป็นเขาเรียกว่าไฟล์ พี เอ็น จี นะครับอย่าไปอย่าไปเลือกผิดนะครับถ้าเลือกผิดแล้วก็ เราต้องกลับมาเซฟใหม่ นะเลือก พี เอ็น จี พอเลือกเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็ตั้งชื่อเลยจะตั้งชื่อว่าอะไรของผมเนี่ย เอ่อ พอเลือกนามสกุล พี เอ็น จี เสร็จเราก็ตั้งชื่อเลยของผมเนี่ยตัดตั้งชื่อว่าเป็นตัดพื้นหลังแล้วอ่ะเอาง่ายๆจะได้เข้าใจนะครับแล้วก็กดเซฟเลย นี่ เราเลือก non fast นะครับ แล้วก็ โอเค นะเลือก non fast เสร็จก็โอเคแล้วก็ ถือว่าสิ้นสุดขั้นตอน ในการตัดรูปภาพในการเซฟแล้วนะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนนี้ก็คือผมจะปิดเลยทีนี้ ปิดเลย ผมต้องการเก็บต้นฉบับไว้นะครับ ผมจะเลือก no นะเพราะว่า เอ่อถ้าผม กดตกลงไปเนี่ยรูปภาพก็จะเป็น ที่เป็นแบบมีพื้นหลัง คือถ้าผมกดตกลงไปเนี่ยก็คือ รูปภาพเนี่ย ก็จะเป็นรูปภาพแบบที่เห็นเลย แต่ว่าถ้าผมกด no เนี่ยผมจะได้รูปภาพภาพต้นฉบับแรกเอาไว้ใช้งานในครั้งต่อไปได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็กด no นะครับโอเคจบแล้วนะครับสำหรับการ สอนวิธีการตัดรูปภาพนะครับด้วยโปรแกรม Photoshop นะ ก็ใครสงสัยอะไรนะครับก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ผมก็เดี๋ยวจะมาตอบ ในหน้านะครับ โอเคนะ